NO&LOW CODE Channel สวัสดีครับ มาต่อกันที่ Library Tamotsu นะครับผม อ่า อี พี นี้นะครับเราจะมาจัดการ password กันนะครับ ในการเก็บข้อมูล password นะครับ ตอนนี้เราเก็บข้อมูลผู้ใช้ตรงๆเลย ผู้ใช้กรอกมายังไง เราก็เก็บเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งไม่ใช่วิธีที่ดีนักนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นอ่ะข้อมูลที่ถูกการเข้ารหัสนะครับ ในการเก็บไว้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปที่โค้ดของเราเลย จากนั้นนะครับเราจะทำการ add library หนึ่งตัวนะครับ ที่ชื่อว่า crypto.js นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ โดย library จะมีนี่ ไอ ดี นะครับ จะ copy ไอ ดี แล้วก็ add จะทิ้งไว้ให้นะครับ ไอ ดี ส่วนนี้ อ่ะเวอร์ชันของเขาล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชันที่ สี่ ผมก็จะ add เลยอ่า crypto.js นะครับอ่าโดยส่วนของอันนี้นะครับ เราสามารถกดมาดูได้ อันนี้จะเป็นผู้ที่เขาทำไว้นะครับ เขามีอ่าทิ้ง library ไอ ดี ไว้อยู่นะปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนเอ่ย crypto.js อ่านี่ครับ crypto.js อยู่ด้านล่างๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ การใช้งานก็จะมีนี่ การประกาศตัวแปรแล้วก็เข้ารหัสแล้วก็ถอดรหัสนะครับ ก็ก๊อปนะครับ ผมจะก๊อปตัวนี้มาเลย แล้วก็เอามานะครับ มาที่โค้ดนะครับ มาที่โค้ดในส่วนการใช้งานเบื้องต้นนะ ผมก็ทำการมีวิดีโอที่สามารถใช้งานเบื้องต้นได้แล้วนะ เดี๋ยวผมประกาศตัวนี้ไว้ก่อน const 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 นะครับอ่าอันนี้จะเป็น secret key นะครับตัวเนี้ย secret key นะครับ เดี๋ยวผมประกาศตัวแปรก่อน S E C R I T secret S E S E C I R T หรือเปล่านะ secret อ่า key อ่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้ประกาศแยกไหม three decode อ่า decode encode decrypt message encrypt message นะครับ ในส่วนของ init เราจะให้เอาไงดีนะ ตรงนี้อ่ะส่งออกแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ออกมานะครับ อันนี้ก็รวมกันไว้อ่ะเข้ารหัสก็จะอยู่ที่ในส่วนของ register นะในการเวลาลงทะเบียนนะครับ register ที่ password นะ body password ตรงนี้เนาะก็จะต้องทำการเข้ารหัสนะครับเนี่ย crypto นี่เข้ารหัส encrypt นะครับเข้ารหัสอันนี้ก็จะเป็น body ก็ body dot password นะครับ p a s s w o r d password ใส่แบบนี้นะครับตรงนี้ password ตรงนี้ password ก็เท่ากับแล้วก็เอาอันนี้มา วางลงไปนะครับกาทิ้งไปอ่าแบบนี้นะครับ password เข้ารหัส password ซะนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้อย่าลืม import นะครับ import มาจาก init นะอ่า init เดี๋ยวผมจะ import นะสองตัวนะ djs ด้วยอ่าตอนนี้เราเป็นอ๋อ new date ถูกต้องแล้วนะโอเคเผื่อใช้นะครับเผื่อใช้ import มาก่อน ถ้ายังไม่ใช้ก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับโอเค password เดี๋ยวผมมา auth register นะครับอ่ะเพิ่ม s ลงไป เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า password จะเปลี่ยนไหมจากเดิมที่เป็น password นะครับทำการทดสอบอ่ะโอเค ลงทะเบียนสำเร็จนะครับอ๋อวันที่เห็นไหมวันที่ออกไปที่ผู้ใช้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบนี้ ไปดู password อ่า password เรานะครับ นี่เป็นไง ถูกการเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับสิ่งที่เราต้องการ ไม่ต้องการให้โชว์ password ของผู้ใช้ตรงๆนะครับอ่าโอเค ในส่วนของการเข้ารหัส password ได้ละ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนวันที่ก่อนนะ วันที่วันที่อ่าจาก อี พี ที่แล้วที่เราทำไว้นะ djs ที่เป็นอ่า delete ไหมอยู่ใน delete นี่ it days นะครับ อ่ะก๊อปมาปึ๊บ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 ลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับตรงนี้ is date นะครับ อันนี้ก็เป็น user dot created at นะ ใส่แบบนี้อ่าแล้วก็อย่าลืมมา import djs ด้วยนะครับ Import เดย์ เจ เอส อันนี้จะต้องเป็นนี่แบบนี้นะครับ user created อ่าเดี๋ยวผมจะไม่ไปเปลี่ยนคอลัมน์นี้นะครับ ผมจะไม่เปลี่ยน แต่จะเพิ่มคอลัมน์เข้าไปก็คือ underscore นะครับ created at ก็คือหมายถึงว่าไม่มีใน database เนาะตัวเนี้ยแต่ว่าเอาไว้โชว์นะครับ ประมาณนั้น ส่วนตรงนี้ที่เป็น con user จาก con เราจะต้องเปลี่ยนเป็น let นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น let เพราะว่าเราจะเพิ่มคอลัมน์ตัวนี้เข้าไป เพิ่ม field ตัวนี้เข้าไป field ที่เป็น key underscore นะครับ underscore created at ตัวนี้เข้าไป จะต้องเปลี่ยนเป็น let นะครับ จากนั้นทำการทดสอบ create อ่าซึ่งจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับ username ซ้ำนะครับ username ซ้ำเดี๋ยวผมไปลบตัวนี้ก่อน ลบทิ้งไปทำการ run เพื่อ test นะครับ อ่าโอเค สิ่งที่เราจะได้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ username อ่า password ไม่ต้องส่งไป โอเค คอลัมน์ create ก็อยู่เหมือนเดิม แต่เราเพิ่ม created at ตัวนี้ ที่เอาไว้แสดงนะครับอ่า underscore เอาไว้แสดง ส่วนที่เขาเป็นอยู่แล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้ return ออกไป ครับจบไปแล้วนะครับในการเข้ารหัส password ของ register เนาะแล้วก็แก้ไขในส่วนของ created at นะครับ เพิ่ม underscore ลงไปนะครับ ในการแสดงผล อันนี้ก็จะเป็น อี พี นี้นะครับในการเข้ารหัส password ในตอนที่ลงทะเบียนนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เรามาทำล็อกอินกันสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ